มาถึงวิธีการใช้ L'enclos นะคะ ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยของ L'enclos บวกกับเทคโนโลยีนาโนไลโปโซม มีอนุภาพเล็กเทียบเท่ากับเซลล์มนุษย์ ทำให้การนำพาสารอาหารตัว L'enclos Surge Essence นี้นะคะ เข้าสู่ชั้นในผิวได้ลึกและเร็วที่สุดค่ะ เพียงแค่ฉีดพ่นสเปรย์ลงบนผิวหน้าให้ห่างประมาณ สิบห้า เซนติเมตร สองถึงสาม ครั้งกระจายทั่วใบหน้าและลำคอนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็ปล่อยให้ L'enclos Surge Essence ทำหน้าที่ด้วยตัวเขาเอง โดยที่คุณไม่ต้องเอามือไปสัมผัสใบหน้าเลยค่ะ ใช้หลังล้างหน้าเช้าก่อนนอน ฉีดเป็นตัวแรกในขั้นตอนการบำรุงผิวของคุณ หรือว่าจะรวบให้เหลือตัวเดียวเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่า L'enclos มีสารอาหารที่เข้มข้น และจำเป็นต่อร่างกายมากมายเลยทีเดียว คุณสามารถเติมความชุ่มชื้นระหว่างวันในขณะที่คุณมีเมคอัพแบบนี้อยู่ก็ได้นะคะ L'enclos จะซึมผ่านได้ดีทีเดียว และยังสามารถทำให้เมคอัพของคุณนั้นสดใสติดทนนานขึ้นด้วยค่ะ L'enclos Surge Essence ให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน ยกกระชับผิวหน้า ฟื้นฟูบำรุงผิวตั้งแต่ผิวชั้นในสุด ผลัดเซลล์ผิวเก่า เผยผิวใหม่ที่สวยกว่า ขาวกระจ่างใสจนใครๆต้องทักค่ะ